สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากอเมริกา มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า The Haunting in Connecticut 2009 เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง เมื่อพวกเขาไปเช่าบ้านหลังเก่า ที่ไม่เคยรู้ประวัติมาก่อน และพวกเขาก็พบกับบางอย่างที่ยากจะอธิบายได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับมิถุนายน ปี 1987 ขอให้ได้ผล อย่าให้เขาทรมานอีกเลย นี่คือเสียงพูดของซาร่าหญิงหัวใจแกร่งที่กำลังพาแมทลูกชายของเธอกลับมาจากโรงพยาบาล เพราะตอนนี้แมทเขาป่วยเป็นโรคมะเร็ง ไม่หนำซ้ำปีเตอร์ สามีของเธอยังติดเหล้าอยู่ในขั้นบำบัด ซาร่าต้องทิ้งทุกอย่าง เพื่อที่เธอจะได้มีเวลาดูแลลูก และครอบครัวของเธอยังมีแมรี่ลูกสาวคนเล็ก กับเบนลี่ลูกชายคนกลาง ที่อยู่ในความดูแลของเวนดี้พี่เลี้ยงสาวที่เธอจ้างมา และดูเหมือนว่าตอนนี้ซาร่าจะเริ่มเหนื่อยกับการเดินทาง เพราะเธอต้องขับรถหลายไมล์ต่อวัน เธอจึงเสนอกับปีเตอร์ ว่าเธออยากจะหาบ้านพักสักหลัง ที่อยู่ใกล้กับโรงพยาบาล เพื่อจะได้สะดวกต่อการรักษา และด้วยความบังเอิญซาร่าก็ไปเจอกับบ้านหลังหนึ่ง ที่ประกาศตามหาผู้เช่าพอดี เธอจึงได้ถามว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ ตาแก่ก็บอกนะครับ ว่าเรื่องราคามันไม่สำคัญหรอก เอาเป็นว่าถ้าคุณสนใจ ผมจะให้พักฟรีเลย1 เดือน แต่ถ้าว่าบ้านหลังนี้มันมีประวัติอยู่นะ ซาร่าที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็ลังเลอยู่สักพัก แต่เธอก็คิดว่าเรื่องเหลวไหลพวกนั้นมันไม่มีจริงหรอก ในคืนเดียวกัน อาการของแมทก็ไม่ค่อยจะดี ซาร่าจึงตัดสินใจไม่กลับไปที่บ้าน เธอเลือกเข้ามาพักที่นี่แทน พอถึงตอนเช้า เธอก็บอกกับแมทว่าให้รีบไปเลือกห้อง ก่อนที่น้องๆจะมาถึง แมทจึงเดินดูในบ้านไปเรื่อยๆ จนเขาได้พบกับห้องใต้ดิน และในนั้นก็มีห้องน้ำแบบส่วนตัว แมทก็บอกนะครับ ว่าเขาจะพักที่ห้องนี้ เพื่อเวลาเจ็บปวด จะทำให้ทุกคนไม่ได้ยินเสียง และขณะสำรวจห้อง แมทกับซาร่าก็เห็นว่าตรงกระจก มันเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน แต่พวกเขาก็เปิดไม่ได้ และขณะที่ซาร่ากำลังมาเก็บของ เธอก็บังเอิญไปเจอกับรูปถ่าย ซึ่งมันคือรูปคนที่ตายไปแล้ว เธอจึงรีบเอาไปทิ้ง เพราะกลัวว่าคนอื่นจะเห็น และเมื่อทุกคนมาถึงซาร่าก็พาเวนดี้มาส่งที่ห้องนอนของเธอ จากนั้นซาร่าก็ได้มาทำความสะอาดห้องช่วยแมท แต่จู่ๆแมทก็ดันเห็นภาพหลอนว่าตอนที่ซาร่าถูพื้นมันมีเลือดสดๆได้เปื้อนอยู่แต่สักพักภาพนั้นก็ได้หายไป ต่อมาในขณะที่แมทมาช่วยซาร่าเก็บห้องครัวเขาเอาจานออกมาวางเพื่อที่จะทำความสะอาดแต่จู่ๆเขาก็พบว่าจานพวกนั้นมันได้กลับไปอยู่ที่เดิม เขาจึงถามกับแม่ว่าเธอได้มาเก็บจานหรือเปล่า ทางด้านซาร่าก็ปฏิเสธและขณะเดียวกันจานพวกนั้นก็หล่นลงมาแตกต่อหน้าต่อตาของเขา เขาก็แปลกใจอยู่นะครับว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอถึงกลางดึกแมทก็เหมือนจะนอนไม่หลับเขาก็วนกระวาย อาจจะเกิดจากสถานที่ใหม่ และในตอนนั้นก็มีเสียงอะไรบางอย่างได้ดังอยู่ในห้องข้างๆเขาจึงพยายามจะเข้าไปดูแต่ประตูก็เปิดไม่ได้เหมือนเดิมแถมลูกบิดยังทำให้มือของเขาพุพอง เมื่อถึงตอนเช้าซาร่าก็พาแมทไปทำแผลกับคุณหมอแต่พอเขากลับมาเขาดันเห็นว่าเสาบ้าน มันได้พังไปแล้วและที่ข้างใน ก็มีแต่หนอนกับของเน่าอยู่เต็มไปหมดแต่สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็เป็นเพียงภาพหลอน ต่อมา แมทก็บังเอิญเข้าไปในห้องนั้นได้ ซึ่งเขาก็แปลกใจเมื่อพบว่าสภาพของห้องมันดูคล้ายกับห้องผ่าตัดที่เอาไว้ทำอะไรบางอย่าง พอปีเตอร์ได้เดินเข้ามาเขาจึงรู้เลยว่าทำไมที่นี่ราคาเช่าถึงถูกจัง แน่นอนครับอย่างที่ตาแก่คนนั้นได้บอกเอาไว้ว่าบ้านหลังนี้มีประวัติและห้องที่แมทไปเจอ ก็คือห้องพักศพที่เอาไว้ชำแหละร่างคนที่ตายไปแล้ว พอปีเตอร์ได้รู้แบบนั้นเขาก็รีบมาคุยกับซาร่าทางด้านซาร่าก็ยอมรับว่าเธอรู้เรื่องตั้งนานแล้วแต่เธอไม่ได้คิดอะไรมากเพราะพวกเราไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไป เมื่อถึงตอนค่ำปีเตอร์ก็ได้มาบอกความจริงกับทุกคนว่าบ้านหลังนี้เคยเกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็พยายามจะพูดไม่ให้ทุกคนกลัวเขาอยากให้ทุกคนโฟกัสไปถึงการรักษาของแมทมากกว่าและพอแมทหายพวกเราก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านหลังเดิม พอพูดจบปีเตอร์ก็บอกให้แมทนำสวดก่อนทานอาหารแต่พอแมทได้จับมือของทุกคน จู่ๆเขาก็เห็นภาพหลอนว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ในนี้ตอนนั้นบิลลี่ที่เห็นว่าแมทผิดปกติเขาจับมือแน่นเกินไป บิลลี่จึงพยายามดึงมือออกทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ ทางด้านซาร่าเธอก็คิดว่าเหตุการณ์เมื่อกี้นี้น่าจะเกิดจากฤทธิ์ยาเธอจึงบอกให้เขาไปพักผ่อนซะ วันต่อมาแมทก็ได้ไปหาหมอตามปกติแต่ในวันนั้นเขาก็บังเอิญได้พบกับนิโคลัสชายที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเหมือนกันและดูเหมือนเขาจะรู้ว่ามีบางอย่างได้เกิดขึ้นกับแมทเขาจึงได้ถามว่ามีอะไรจะบอกเขาหรือเปล่า แมทที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เขาบอกว่าสับสนไม่รู้ว่ามันคือภาพหลอนหรือภาพในอีกมิติหนึ่ง นิโคลัสจึงบอกว่าอย่าไปพูดเรื่องนี้ให้ใครฟังเด็ดขาดคนอื่นจะหาว่านายเพี้ยนและถ้าอยากปรึกษาอะไร ให้ติดต่อมาหาเขา เขาพร้อมจะให้คำตอบทุกอย่าง วันต่อมาซาร่าก็มีธุระต้องออกไปข้างนอกเธอจึงฝากให้แมทกับเวนดี้ช่วยดูแลเด็กๆด้วย พวกเด็กๆจึงชวนให้แมทมาเล่นซ่อนหาด้วยกัน แต่วันนั้นแมทดันพบว่าที่ห้องห้องหนึ่งมันมีบางอย่างได้เปลี่ยนไป เขาได้พบกับเด็กคนเดิมที่ปรากฏตัวให้เห็น เด็กคนนั้นเหมือนกำลังจะหนีอะไรบางอย่างแต่เขาก็หนีไม่ได้เขาถูกจับตัวลงไปที่ห้องพักศพ พอแมทได้ตามลงไป เขาก็เห็นว่าในห้องมันมีแต่ศพนอนเรียงรายอยู่เต็มไปหมดแถมบนเนื้อตัวก็มีอักขระได้ถูกสลักเอาไว้ และจู่ๆศพพวกนั้นก็ลุกขึ้นมาล้อมตัวของเขา ด้วยความตกใจ แมทจึงเรียกให้ทุกคนลงมาหาแต่สุดท้ายกลับพบว่าในนั้นมันไม่มีอะไรเลย ต่อมาแมทก็ได้ไปหานิโคลัสเพื่อจะปรึกษาเรื่องที่เกิดขึ้น นิโคลัสก็บอกนะครับว่าถ้าอยากจะรู้ความจริงให้ค้นหาว่าผีพวกนั้นต้องการอะไร พอแมทได้กลับมาที่บ้านจู่ๆเขาก็ได้พบกับผีที่ปรากฏตัวให้เห็นเขาจึงถามว่าต้องการอะไร แต่ผีตอนนั้นก็ไม่ตอบและดูเหมือนมันจะเข้าสิงเขาอีกด้วย เมื่อซาร่าได้กลับมาที่บ้านเธอก็เห็นว่าแมทกำลังนั่งอยู่คนเดียว ที่มือของเขาเปื้อนไปด้วยเลือดแถมตรงกำแพงก็มีแต่รอยขีดข่วน ซาร่าจึงรีบไปปรึกษากับคุณหมอแต่คุณหมอก็บอกนะครับว่าผลตรวจของแมทปกติดีเชื้อร้ายไม่ได้ลามไปถึงสมองจนทำให้เห็นภาพหลอนต่างๆแต่ซาร่าก็ไม่นิ่งนอนใจ เธอกลัวว่าเขาจะไม่หาย พอกลับมาถึงบ้านเธอก็แอบเสียใจอยู่ในห้องคนเดียว และทางด้านปีเตอร์ก็ไม่ต่างกันเขานั่งดูรูปของแมทสมัยวัยเด็กแล้วยิ้มทั้งน้ำตา ในวันนั้นเขาก็ทนไม่ได้เขาจึงกินเหล้าเพื่อระบายความเครียดแต่ยิ่งกินเท่าไหร่ มันกลับทำให้เขาแย่ลงมากกว่าเดิม วันต่อมาเด็กๆก็ได้เล่นซ่อนหาตามปกติแต่กติกาในวันนี้คือห้ามซ่อนในที่เดิม บิลลี่จึงได้ไปแอบในช่องส่งของส่วนแมรี่ก็ขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาและเธอก็เห็นว่าในนั้นมันมีข้าวของเก่าๆอยู่มากมายแต่พอเธอจะเดินเข้าไปดูจู่ๆพื้นไม้ก็เกิดผุจนทำให้ขาของเธอตกลงไปในช่องเธอจึงเรียกให้ทุกคนเข้ามาช่วย ส่วนทางด้านบิลลี่ที่ไปแอบอยู่คนเดียวเขาก็ดันเจอผีเข้ามาหลอกแทบจะหนีออกมาไม่ทัน และพอทุกคนได้มาหาแมรี่พวกเขาก็รีบช่วยเธอขึ้นมาแต่แมทก็บังเอิญเห็นว่าในนั้นมันมีเอกสารบางอย่างได้ถูกซ่อนเอาไว้ เขาจึงเอาออกมาดูปรากฏว่าเป็นรูปถ่ายของคนที่ตายไปแล้วแถมในนั้นยังมีกล่องเหล็กที่เอาไว้เก็บอะไรบางอย่างอีกด้วย ขณะเดียวกัน แมทก็ได้พบกับรูปถ่ายอันหนึ่งที่มันทำให้เขาต้องอึ้งมากๆเพราะคนในรูปถ่ายคือเด็กคนที่เขาเจอมาตลอดเวนดี้ที่เห็นสีหน้าของแมทแปลกๆเธอจึงได้ถามว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า แมทก็บอกว่าเขาเคยเห็นเด็กคนในรูปและองค์ประกอบอื่นๆอีกหลายอย่างซึ่งมันยากจะอธิบายได้ ต่อมาพวกเขาทั้งสองก็ได้ไปที่หอสมุดเพื่อจะค้นข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้และจู่ๆพวกเขาก็ได้พบกับคดีประหลาดซึ่งในข่าวก็บอกว่าแรมเซ่แฮกแมนคือเจ้าของบ้านตัวจริงเขาใช้บ้านเป็นที่พักศพและค้นคว้าหาทางติดต่อกับวิญญาณโดยใช้เด็กวัยรุ่นที่มีชื่อว่าโจนาเป็นตัวกลางในการสื่อสารพวกเขาทำพิธีมาแล้วมากมาย โดยเฉพาะพวกเศรษฐีมีตังที่อยากจะพูดคุยกับทายาทเพื่อทำหาทรัพย์สมบัติของตระกูล แต่อยู่ดีๆแรมเซ่แฮกแมนก็บอกว่าเขาค้นพบวิธีการสื่อสารที่ทรงพลังมากกว่าเดิมไม่ใช่แค่การพูดคุยแต่เขาสามารถทำให้บางอย่างปรากฏขึ้นได้ด้วย และสิ่งนั้นก็คือเอสโตเพซึมสารที่ไม่ทึบแสงที่ไหลเอ่อออกมาจากร่างกายเหมือนในรูปที่เราได้เห็นแต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าพิธีกรรมครั้งสุดท้ายจะมาถึงเร็วขนาดนี้ข้อความในข่าวก็บอกว่าในวันนั้นพิธีกรรมเกิดผิดพลาดทุกคนถูกฆ่าตาย รวมไปถึงแรมเซ่แฮกแมนส่วนโจนาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน และ30 ปีต่อมาก็มีการขยายถนนใหม่ ซึ่งมันต้องตัดผ่านไปยังกลางสุสานแต่พอเจ้าหน้าที่ขุดศพขึ้นมาปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นมันเป็นแค่โลงเปล่า นั่นหมายความว่าต้องมีใครบางคนขโมยเอาศพเพื่อไปทำอะไรบางอย่าง ต่อมา แมทก็เชิญให้นิโคลัสมาที่บ้านและเขาก็ได้เห็นรูปถ่าย กับสิ่งของที่อยู่ในกล่องเหล็กนิโคลัสก็บอกนะครับว่าเด็กคนนี้มีพลังจิตสูงมาก และสิ่งที่อยู่ในนั้นก็คือเปลือกตามนุษย์ที่ถูกตัดเพื่อใช้ประกอบในพิธีกรรม เดรัจฉานวิชาใช้แสวงหาอำนาจและควบคุมคนตาย โดยใช้อนุสรณ์ของพวกเขา พอพูดจบนิโคลัสก็ชวนให้ทุกคนสวดมนต์เพื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง และในตอนนั้นแมทก็เหมือนจะไม่เป็นตัวของตัวเองเขาเห็นภาพเด็กที่กำลังเข้าทรงแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ซาร่าก็เข้ามาพอดีเธอไล่ให้นิโคลัสออกไปจากบ้านเพราะเธอคิดว่าเขาเป็นคนแปลกหน้า แต่ก่อนที่จะไป นิโคลัสก็ทิ้งนามบัตรเอาไว้ และเขาก็บอกว่าถ้าอยากให้ช่วยแก้ไข ก็ติดต่อมาได้เลย และยังไม่ทันจะข้ามคืนเหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น ซาร่าที่ไม่มีทางเลือกเธอจึงติดต่อไปหานิโคลัสและพอเขามาถึงเขาก็เดินสำรวจโดยใช้เครื่องมือบางอย่างที่อ้างว่ามันสามารถจับพลังงานได้ เขาเดินเข้าไปในห้องพักศพซึ่งตอนนั้นสิ่งของต่างๆก็ขยับเอง และสุดท้ายเขาก็ได้พบกับโครงกระดูกของใครบางคนที่อยู่ในเตาเผา เขาจึงรีบเอามันออกมานั่นจึงทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ทางด้านซาร่าก็มาส่งนิโคลัสที่รถพร้อมกับขอโทษที่เธอเข้าใจเขาผิดแต่หลังจากนิโคลัสออกไปได้ไม่นานดูเหมือนว่าสิ่งชั่วร้ายมันจะยังไม่จบลงซาร่าเห็นว่าเนื้อตัวของแมทมีแต่อักขระอยู่เต็มไปหมดเธอจึงรีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาลและในตอนนั้นผีโจนาก็ปรากฏตัวให้เขาเห็นแถมยังทำให้เขารู้ว่าวันนั้นได้ตายยังไง แต่ที่จริงแล้วโจนาไม่ได้หายไปไหนนะครับพอพิธีกรรมล้มเหลวแรมซี่แฮกแมนก็บอกให้เขารีบหนีไป ก่อนที่วิญญาณชั่วร้ายจะมาเล่นงาน แต่โจนาก็หนีไม่ทัน เขาจึงถูกผีร้ายจับไปเผาอยู่ในเตาอย่างอนาถ ตัดฉากกลับมาที่บ้าน ตอนนี้เวนดี้กำลังจะทานอาหาร แต่เธอก็พบว่าในตู้เย็นมันมีแต่ของเน่าเสียอยู่เต็มไปหมด เธอจึงรีบเอาออกมาทิ้ง และจู่ๆเธอก็ดันเห็นว่าแมทกำลังถือขวานตรงเข้ามาหาเธอ สายตาของเขาดูแข็งกร้าวราวกับถูกผีสิง ใช่แล้วครับ ตอนนี้ผีโจนาได้เข้าสิงแมทเป็นที่เรียบร้อย เพื่อที่เขาต้องการจะทำอะไรบางอย่าง แต่ตอนนั้นแมทยังมีสติอยู่ เขาจึงบอกให้ทุกคนรีบหนีออกไป เวนดี้จึงพาเด็กๆออกมาจากบ้าน แมทที่ถูกผีโจนาเข้าสิง เขาก็เอาสิ่งของมาดันประตูเอาไว้ เพื่อไม่ให้ใครเข้ามาได้ แล้วเขาก็หยิบเอาขวานฟันไปที่กำแพงห้อง หนังก็ทำให้เราเห็นว่าศพที่หายไปจากสุสานมันได้มากองรวมกันอยู่ที่นี่ แต่ทุกศพก็ถูกทำพิธีเป็นที่เรียบร้อย ทางด้านผีโจนาก็เอาเชื้อเพลิงเทราดไปจนทั่ว และจุดไฟเผาทันที ในตอนนี้ทุกคนก็ได้กลับมาที่บ้าน ทั้งตำรวจและนิโคลัสด้วย นิโคลัสก็รู้เลยนะครับว่านี่คือการปลดปล่อยวิญญาณที่ผีโจนาอยากจะทำ แต่ถึงยังไงก็ตาม ซาร่าเธอก็ไม่ยอม เธอแอบเข้าไปทางประตูหลัง และเธอก็ได้พบกับแมทที่กำลังจะหมดสติด้วยควันไฟ เธอจึงรีบลากเขามาหลบใต้โต๊ะ และผีพวกนั้นก็ปรากฏตัวให้เธอเห็น โดยฉากนี้พวกผีก็มีความแค้นที่ถูกนำเอาศพมาทำพิธี พวกมันจึงพยายามจะเล่นงานผีโจนา แต่ทางด้านซาร่า เธอก็ขอพรจากพระเจ้าให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณพวกนี้ซะ นั่นจึงทำให้พวกผีได้ยอมสลายหายไป และพอกู้ภัยช่วยพวกเธอออกมาได้ นิโคลัสก็เห็นว่าวิญญาณของผีโจนาได้ออกจากร่างของแมท และแมทก็ฟื้นขึ้นมาทันที แต่เขาก็มองไม่เห็นผีโจนาแล้ว และก่อนที่หนังจะจบ หนังก็ได้ทิ้งข้อความเอาไว้ ว่าหลังจากวันนั้น แมทหายป่วยจากโรคมะเร็งอย่างน่าประหลาดใจ และบ้านแฮกแมนก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ แถมรายงานก็บอกอีกว่ายังไม่มีใครพบเจอกับเรื่องลี้ลับในนั้นอีกเลย และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนังก็ทำได้ดีเลยทีเดียว เนื้อหาส่วนใหญ่ถูกสร้างมาจากเรื่องจริง นั่นยิ่งทำให้เราหลอนไปมากกว่าเดิม และสำหรับใครที่กำลังหาหนังผีดูก่อนนอน หนังเรื่องนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยก็ว่าได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ